สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องชิ้นสายเหนียวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าประวัติของอาจารย์เชียรฝ่ายจิตรชอบ
หลังเกียร์บัน
ท่านอาจารย์เชียรฝ่ายจิตรชอบ
เออ
ฆราวาสขมังเวทย์ บ้านโนนจำปา ตำบลนายังกลัก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ สายสัญญานะ ผู้ถือศีลฝึกเพ่งสมาธิจนจิตช่ำชอง
อ้าวดีละ
เดินกสิณแก่กล้า ปลุกเสกพระเครื่องก่อเกิดอภินิหารประสบการณ์มากมาย หลวงพ่อจุ่น จิตตสังวโร วัดโพตาล อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิ ครูบาเสือวัดโนนหมัน ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา ยืนยันบอกว่าอาจารย์เชียรสามารถปลุกเสกวัตถุมงคล เหรียญพระปิดตา โอม คุรูเผย สัญญานะ พระปิดตาหล่อร้อยองค์ พระเครื่องของท่านมีพลังพุทธคุณไม่แพ้พระสงฆ์ เกจิคณาจารย์ผู้เรืองวิชา เด่นที่สุดด้านมหาอุดคงกระพัน โชคลาภครอบจักรวาล ฆราวาสผู้มีฤทธิ์ในปัจจุบันของจริง ประวัติและความเป็นมาของวิชาพญาฉัททันต์ ช้างเผือกพระโพธิสัตว์ จุดเริ่มต้นผู้เป็นเจ้าของวิชาคือหลวงปู่ผาง วัดอุดมคงคาคีรีเขต ท่านได้ถ่ายทอดและมอบวิชานี้ให้กับคุณปู่ลี พ่อดอกไม้หรือเสือดอกไม้ ฆราวาสอาคมขลังแห่งเทือกเขาบางเหย ผู้เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อจุ่น วัดโพตาล และพ่อเชียรฝ่ายจิตรชอบ หลวงปู่ผางกับปู่ลี ท่านเป็นสหธรรมิกกันตั้งแต่สมัยที่หลวงปู่ผาง และปู่ลีไปทหารเจอกัน จริตนิสัยเหมือนกันจึงเข้ากันได้ จึงได้แลกเปลี่ยนวิชาอาคมกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา วิชานี้ท่านพ่อเชียรได้รับการถ่ายทอดมาจากในถ้ำแถบอำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ท่านได้ศึกษาพร้อมทั้งทำการทดสอบจนผ่าน เลยได้นำวิชาที่ศึกษามานี้มาสร้างวัตถุมงคลต่างๆ ให้ช่วยคุ้มครองป้องภัยให้ศิษย์เสมอมา พญาฉัททันต์ช้างเผือกนี้ เป็นพระชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้า ที่จะได้บำเพ็ญบารมีก่อนที่จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในพระองค์ปัจจุบัน จะสังเกตเห็นได้จากคำขึ้นต้นของคาถานี้ จะขึ้นต้นว่า พุทโธโตอยู่นำช้างเผือก งาแดงแทงดิน จึงไม่มีโทษสำหรับผู้บูชา มีแต่ทำให้ผู้บูชาเกิดความร่มเย็นเป็นสุข เสริมอำนาจวาสนา เสริมบารมี ร่ำรวยเงินทอง เจริญรุ่งเรือง แคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันป้องภัยจากสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ในส่วนของการบูชานั้น สามารถตั้งบูชาอยู่ร่วมกับหิ้งพระได้ แต่ให้ตั้งต่ำกว่าพระ และวิธีบูชานั้น หลายท่านที่ทักมาบอกว่าได้รับพญาช้างเผือกแล้ว พ่อเชียรท่านให้วิธีบูชามาดังนี้ ให้จุดธูปเจ็ดดอกบอกกล่าวองค์พญาช้างเผือก โดยมีเครื่องสักการะดังนี้ ใช้อ้อยตัดให้ได้เจ็ดชิ้น หรือใช้ใบไผ่เจ็ดใบ หรือใช้น้ำตาลอ้อยก้อนเจ็ดก้อน หรือกล้วยหนึ่งหวี เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือถ้ามีความพร้อมเอาทั้งหมดก็ได้ นอกจากนั้นยังมีน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว ถวายเป็นเครื่องสักการะ คาถาที่ใช้บูชาพญาช้างเผือก ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า โอมโทง มหาโทง สุโทง สวาหับ อุตตันปิฉัต อุตตันปัด อุตตันปะ ภาวนาเจ็ดครั้ง จากนั้นอธิษฐานขอพรตามปรารถนา อาจารย์เชียรฝ่ายจิตชอบ ฆราวาสอาคมขลังแห่งเมืองชัยภูมิ ผู้ที่มีอำนาจจิตเป็นหนึ่ง ขอเพียงท่านเชื่อมั่นศรัทธาอย่าสงสัย ตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ ปี ที่ท่านใช้คาถาอาคมสงเคราะห์บรรดาศิษย์และสร้างวัตถุมงคลเพื่อนำปัจจัยไปสร้างสาธารณประโยชน์ จากวันนั้นถึงวันนี้ ท่านยังใช้ชีวิตอยู่แบบเรียบง่าย ไม่ได้ร่ำรวย กินง่ายอยู่ง่าย อยู่บ้านไม้หลังเก่าๆ ใช้ชีวิตแบบธรรมดาตามที่ท่านชอบ แม้จะมีเงินจากวัตถุมงคลที่มีลูกศิษย์บูชาไปจากท่าน ท่านก็สละเป็นสาธารณประโยชน์ทั้งสิ้น ทั้งบ้านวัดโรงเรียน ล้วนอาศัยบารมีท่านทั้งนั้น เพราะเหตุนี้จึงทำให้ท่านเป็นฆราวาสที่ยังอยู่ในใจลูกศิษย์ทุกคนเสมอ หากท่านใดที่ยังเคลือบแคลงสงสัย มีโอกาสเชิญไปกราบอาจารย์สักครั้ง แล้วท่านจะพบกับคำตอบที่ชัดเจนในใจ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับประวัติของอาจารย์เชียรฝ่ายจิตชอบ ครั้งหน้าจะเป็นประวัติของฆราวาสหรือเกจิท่านใด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องชิ้นสายเหนียวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ